สวัสดีค่ะ Choroscope ค่ะ วันนี้กลับมากับคลิป อวดการ์ด อวด tarot ชุดใหม่นะคะ เป็นน้องแมวสีม่วงน่ารักมาก จริงๆชอได้มาเป็นเดือนแล้วล่ะ นะคะ แล้วก็ลองใช้แล้วกับ น้องนะคะ น้องตัวเองเนี่ยแหละ แล้วก็ รู้สึกว่า energy เขาน่ารักมากนะคะ เดี๋ยวชอจะโชว์ไพ่ให้ดู นี่เป็นรูปน้องแมวสีม่วง น่ารักมากค่ะ คือตัวไพ่เขาก็ น่ารัก เห็นไหม เนี่ย ดูดิ มันสีค่อนข้างชัดนะคะ energy ดีด้วย แล้วก็ <laughs> เนี่ยไพ่น่ารักมากเลย แล้วก็ค่อนข้างตอบตรงอยู่นะคะ ซื้อมาโชก็ยังไม่ได้ เอาจริงๆตอนถามคำถามก็ยังไม่ได้ เขาเรียกอะไรยังไม่ได้ดูหน้าไพ่ทุกใบขนาดนั้น แต่ว่าลองสุ่มมาเล่นดูกับน้องแบบทายนิสัยอะไรอย่างเงี้ยลักษณะนะคะ ค่อนข้างตรง หน้าไพ่น่ารักมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะเอามาใช้ ในการดู หัวข้อคลิปวันนี้นะคะ ก็คือ สัตว์เลี้ยงตัวโปรดรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เดี๋ยวโชจะเลือกไพ่ก่อนว่าจะเอาใบไหนมาเป็นกองไพ่แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ค่ะ ก็เลือกได้แล้วนะคะสำหรับ แต่ละกองที่เลือกมานะคะ กองแรก ชื่อ The Star นะคะ กองที่ 2 The Empress แล้วก็กองที่ 3 The High Priestess ค่ะ เป็นหน้าตาน้องแมวน่ารักมากเลย นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า สัตว์เลี้ยงตัวโปรดรู้สึกยังไงกับคุณในแต่ละกองนะคะ เข้าไปเจอกันข้างในได้เลยค่ะ กองที่ 1 ค่ะ The Star เอาไว้ตรงนี้ สับไพ่ไว้แล้วเหมือนเดิมนะคะ ไพ่น่ารักมากเลย เหมือนจะตกขอบนิดนึง หัวข้อคลิปในวันนี้นะคะ ก็คือสัตว์เลี้ยงตัวโปรดรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ โชเห็นถึง การ ได้รับน้อง มาแบบที่ไม่ได้ตั้งใจไปซื้อค่ะ หมายถึงว่า คุณอาจจะเก็บน้องได้จากข้างทาง เห็นน้อง อยู่บนทางด่วนรถจะชนแล้วแบบหยุดรถเพื่อแบบไปเก็บเขามาอะไรแบบนี้เป็นการช่วยเหลือแบบนั้น ไม่ใช่การไปซื้อจากฟาร์ม ไม่ใช่การแบบ จ่ายเงินซื้อเขามา ไม่ใช่ค่ะ แต่เป็นการได้มาแบบงงๆแล้วก็ เขารู้สึกยังไงกับคุณ โชว์เห็นถึง ความรู้สึกขอบคุณ เขามองว่าคุณ เป็นคนแรกของเขา ที่ ให้ข้าวให้น้ำให้บ้าน ที่อบอุ่น ให้ที่นอนที่ดี ให้ความปลอดภัย ให้ความช่วยเหลือเขา ใช่ เขาเห็นคุณเป็น เจ้าของที่ อาจจะไม่ได้เห็นคุณเป็นเจ้าของก็ได้นะ <laughs> นะในน้องแมวบางตัวอาจจะไม่ใช่แต่ว่าเขาเห็นคุณเป็นคนที่ดีมากๆค่ะที่ให้เขาทุกอย่างเลย แล้วก็เห็นถึงคนที่ช่วยเหลือเขาในทุกๆด้าน บางคนอาจจะได้น้องมาจากการที่เห็นเขาอาจจะโดน สมมติถ้าเป็นน้องแมวอาจจะแบบ เป็นน้องแมวจรหมาจรแล้วก็เขาอาจจะได้รับอาการบาดเจ็บอยู่ คุณเห็นคุณก็สงสารพาไปหาหมอแล้วก็ เหมือนสุดท้ายไม่มีเจ้าของคุณก็เลี้ยงเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเลยรู้สึกขอบคุณคุณมากๆที่ให้เขา ทุกอย่างเลยเหมือนทำให้เขาพ้นจากความหิวพ้นจาก การ เจ็บป่วยพ้นจากการเป็นแมวจรหมาจรเนี่ยค่ะ แล้วก็ เขารู้สึกว่าคุณตั้งแต่ที่เจอคุณนะคะ คุณเข้ามาเปลี่ยน ทุกอย่าง ในชีวิตเขาเลย เปลี่ยนแบบ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น จาก ที่ไม่มีบ้านอยู่ไม่มีเจ้าของ กินมื้ออดมื้ออะไรแบบเนี้ยก็กลายเป็นแบบ เป็นน้องหมาน้องแมวที่กินอิ่มทุกมื้อ มีคนคอยเล่นด้วยคอยคุยด้วยอะไรเงี้ย นะคะน้องค่อนข้าง คือกองนี้ช่วยเห็นถึงความขอบคุณมากๆเลยอะ ที่เขาอยากจะขอบคุณคุณแล้วก็ ดูรักคุณมาก ดูรักมากแล้วก็ รู้สึกว่า ฉันว่าถ้าเขาพูดได้อะเขาคงอยากจะพูดคำว่าขอบคุณนะ ทำไมกองนี้น่ารักจังเลยค่ะ <laughs> ไม่เคยเปิด ความรู้สึกน้องแบบสัตว์เลี้ยงตัวโปรดเราแบบขึ้นมาซึ้งขนาดนี้มาก่อนเลยนะ จริงเขาให้คุณเป็นที่หนึ่งเลยนะคะ หมายถึงในทุกๆเรื่องในชีวิตเขาเลยอะแบบ ให้เป็นที่หนึ่งในทุกอย่างแบบทุกอย่างจริงๆยกให้คุณเป็นท่านผู้นำอะแบบเนี่ยเจ้าของ อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือคนที่แบบ ดูแลเราเลี้ยงเรามาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> น่ารักมาก เนี่ย อันเนี้ยค่ะจริงๆมันคือ Three of Pentacles นะคะมันอารมณ์เหมือนแบบเนี่ยน้องแมวสองตัวนี้คืออาจจะเป็นเขาเป็นสัตว์เลี้ยงตัวโปรดของคุณส่วนคุณคือเนี่ยค่ะ คนที่คอยช่วยเหลือเห็นไหมคนที่ยืนแมวที่ยืนอยู่ คือคนที่คอยช่วยเหลือคนที่คอยดูแลเขาในทุกๆเรื่องอะไรเงี้ย เขาขอบคุณมาก แล้วก็ เห็นถึง เห็นถึงความไม่ดื้ออะไม่ดื้อหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้สึกว่า ถ้าสมมติว่าปกติน้องจะดื้อหน่อยกับคุณนะคะอาจจะดื้อหน่อยถ้าเป็นน้องแมวอาจจะแบบ ข่วนอาจบางตัวอาจจะไม่ให้แตะตัวอะไรแบบเนี้ยมันเป็นสัญชาตญาณการที่เขาเคยเป็นแมวจรหมาจรมาค่ะแต่ว่า โชรู้สึกว่าลึกๆแล้วทั้งหมดอะเขาค่อยๆที่จะรับรู้ได้ว่าคุณ ค่อยๆเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขา คุณค่อยๆมอบความรักให้เขา ถ้าตอนนี้เขายังไม่ชินนะเพิ่งเก็บน้องมาเนี่ยเขากำลังเรียนรู้อยู่ค่ะ ค่อยๆเรียนรู้ แต่ถ้าแบบอยู่มานานแล้วโชรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะแสดงออกให้คุณเห็นนะ คิดว่ากองเนี้ยน่าจะแสดงออกให้คุณเห็นอาจจะเป็น ด้วยการแบบมารอที่ประตูบ้านทุกวัน รอคุณเลิกงาน หรือว่าอาจจะมาอ้อนมาหา มา ให้เกามาเล่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เป็นการแสดงออกอย่างหนึ่งของเขา ดู รู้สึกได้ถึง สัตว์เลี้ยงที่ขี้อ้อนเหมือนกันนะกองนี้นะคะ เห็นประมาณนี้ค่ะ ก็ หวังว่าจะตรงกับใครหลายๆคนนะคะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ กองที่2ค่ะ สับไพ่ไปแล้วเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยเป็นไงหน้าไพ่น่ารักไหมคะ น่ารักมาก อาจจะได้ยินเสียงน้องแมวกินข้าวนะคะ เป็น background โชว์ขอจัดหน้าไพ่นิดนึงค่ะ โอเคค่ะ วันนี้หัวข้อของเรานะคะ ก็คือสัตว์เลี้ยงตัวโปรดรู้สึกยังไงกับคุณสำหรับกองที่2แวบแรกเลยนะ จากการที่เห็นหน้าไพ่ รู้สึก ถึง คุณเลี้ยงเขาดีมากเลยค่ะ คุณเลี้ยงเขาแบบ เช่นถ้าคุณอดมื้อกินมื้อ สัตว์เลี้ยงของคุณจะต้องอิ่มทุกมื้ออย่างเงี้ย เลี้ยงดีแบบนั้นนะ แม่อดได้ ลูกต้องได้กินเนี่ยค่ะ เราไม่ใช่ได้กินธรรมดานะ ของกินก็คือแบบ จะต้องเป็นของกินที่มียี่ห้อ หรูหรือว่าถูก confirm มาแล้วว่าแบบเหมาะสำหรับแมว เหมาะสำหรับน้องหมาอะไรอย่างเงี้ย ต้องดูดีมีระดับ คือเลี้ยงดีมากนะคะ พาไปอาบน้ำ หรืออาบน้ำให้เองอะไรเงี้ย คือดีอะ ถ้าเป็นน้องแมวก็จะมีคอนโดแมวให้นะคะ มีที่ลับเล็บ มีข้าว มีน้ำวางพร้อม ชามน้ำก็คือของแบรนด์อะไรแบบนี้เลยอะ สำหรับกองนี้ แต่ ที่เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณเลี้ยงเขาดีมากนี่เขารู้นะคะ เขารับรู้ว่า เลี้ยงดีมาก เหมือนจะขอบคุณ เหมือนจะ ทำไมถึงใช้เหมือนจะ ฉันรู้สึกถึง เขามอง น้องหมาน้องแมวของคุณนะคะ สัตว์เลี้ยงตัวโปรดของคุณ รู้สึกว่าคุณชอบดุเขา อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ แต่ว่าคุณชอบดุเขา ดูแบบ อารมณ์ อาจจะเหมือนแบบ พ่อแม่ที่เลี้ยงลูกแบบสตริกอะค่ะ อย่างเช่น ถ้าเลี้ยงน้องแมวอาจจะห้ามข่วนโซฟานะ สมมติน้องมีที่ลับเล็บให้ แต่น้องไม่ลับเล็บ น้องเดินไปข่วนโซฟาอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะดุเขาว่าแบบ ทำไมถึงมาข่วนโซฟา หรืออย่างน้องหมาอาจจะ ยังไงล่ะน้องหมา อาจจะเห่าในช่วงเวลากลางคืนเงี้ย เหมือนอยากเล่นด้วยอะไรเงี้ย คุณก็แบบห้ามเห่ากลางคืนนะ มันเสียงดังกวนเพื่อนบ้านอะไรเงี้ย ชอบดุเขา แล้วพอเขารู้สึกแบบเนี้ย คือคุณชอบดุแบบเลี้ยงลูกสตริกอะ อันนู้นไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ อะไรเงี้ยค่ะ แล้ว การดุของคุณเขาสนุกนะคะ เขาสนุกนะ มันไม่ได้เป็นการ คือคุณอะดุจริงจังนะ กับพฤติกรรมของเขา แต่เขาสนุก เขาเห็นคุณหัวเสียแล้วเขาสนุกมาก แล้วก็ คืออันเนี้ยค่ะ เหมือนเป็นตัวคุณ อันเนี้ยตัวเขาสัตว์เลี้ยง หลังจากที่คุณดุเขาแล้วคุณดูหน้าสิ นั่งเล่นโทรศัพท์เฉย สำนึกไหม ไม่สำนึก ไม่สำนึก ทำเหมือนหงอยอะ ทำเหมือนผิดขอโทษที สักพักพอคุณหันหลังปุ๊บ นี่ ทำใหม่ เล่นใหม่ ซนเหมือนเดิม คุณดุร้อยรอบ เขาก็ขอโทษขอโทษ พอคุณหันหลังกลับก็แบบเนี่ยทำเหมือนเดิม ถึงบอกว่าแบบ กองนี้แบบ เป็นกองที่ดูรักกัน รักกันดีตีกันตาย แล้วก็ ไม้เบื่อไม้เมา ขี้ดื้อด้วย <laughs> สัตว์เลี้ยงตัวโปรดของคุณนะขี้ดื้อด้วย นะคะ ไม่ใช่คุณนะ คือสัตว์เลี้ยงคุณ มีความแบบ เวลาอยู่ต่อหน้าคุณน่ะ โอ้ยอ้อนนะ ในบางตัวค่ะ ในน้องๆอ่ะ บางทีก็จะอ้อน พอคุณไปปุ๊บคือ นู่นละ ไป กัดถุงข้าวแตก ไปแอบคุ้ยขยะ ไปเล่นทิชชู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอคุณกลับมาบ้านหลังจากทำงานเสร็จก็คือแบบ บ้านเละ เป็นอย่างนั้นแหละ เห็นถึง energy นั้นเลย energy แบบขี้แกล้ง แล้วก็ชอบแกล้งกันด้วย คุณก็ชอบแกล้งเขาเหมือนกัน เขาก็ชอบแกล้งคุณเหมือนกัน เป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักดีค่ะ <laughs> แต่ก็ปวดหัวหน่อยๆเหมือนกันนะ แต่เห็นถึงความ คือ คุณดุเขาก็จริงอะ แต่อย่างที่จะบอกอะ เขา enjoy นะ เขาชอบอะ ชอบที่คุณดุ ชอบที่เราได้ทะเลาะกัน ดูจะชอบอะไรแบบนี้ แล้วก็เขารับรู้ได้ ว่าที่คุณดุคุณหวังดีอะ เพราะว่าเขาก็เป็นเด็กซน ค่อนข้างเป็นเด็กซน ไม่ค่อยได้ฟังหรอกค่ะ มันก็เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา แล้วก็ซนใหม่เหมือนเดิม ดุไปก็เท่านั้นทำเหมือนเดิม ไม่สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมเขาได้ จริงๆ แล้วก็ ค่อนข้างกินอิ่มนอนหลับดีมากนะคะ ดูเป็นน้องหมาน้องแมวที่ ถูกเลี้ยงมาเป็นอย่างดี อยากกินอะไรได้กินนะคะ กินอิ่มทุกมื้อ นอนหลับทุกวัน เขาถึง มี energy มาสู้กับคุณในทุกๆวัน เพราะว่าคุณเลี้ยงดีมาก โอ้ ดีจังเลยนะคะ กล่องนี้น่ารักมากเลย เห็นเท่านี้แหละ นะคะ ดูทะเลาะกันทุกวันแหละ เป็นความสัมพันธ์ประมาณนี้ ก็วันนี้เห็นเท่านี้นะคะ แล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ กองที่ 3 ค่ะ สับไพ่ไปแล้วเหมือนเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้นะคะ ก็คือสัตว์เลี้ยงตัวโปรดรู้สึกยังไงกับคุณ Energy ทุกกองไม่เหมือนกันเลยนะคะ กองนี้โชว์เห็นถึง สัตว์เลี้ยงตัวโปรดเขารู้สึกว่าคุณ เป็นคนขี้เบื่อ มีอะไรใหม่ๆ คือมีอะไรใหม่ๆทำอยู่เสมอ ชอบทำนู่นทำนี่ แล้วก็ไม่ได้ทำแค่คนเดียวนะ พาเขาทำด้วย คือเหมือนคุณเบื่อง่าย แล้วคุณก็บังคับเขาทำด้วยอะ บังคับสัตว์เลี้ยงตัวโปรด เล่นด้วยกันเนี้ยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะ อยู่ดีก็เบื่อละไม่อยากอยู่บ้านแล้ววันเนี้ย ไปเดินเล่นกัน แล้วคุณก็จับน้องหมาน้องแมวที่บ้าน เข้าอะไรอะรถเข็น แล้วก็ไปเลย อย่างเงี้ย แบบที่น้องหมาน้องแมวไม่สามารถปฏิเสธได้ อยู่ดีก็แบบ งงๆ โดนจับขึ้นรถแล้วก็ เลยตามเลยอะค่ะ <laughs> เขาปฏิเสธไม่ได้ แล้วคุณจะชอบทำแบบเนี้ยอยู่ตลอด คือชอบทำอะไรที่ เขาคิดไม่ถึงอะ ทำอะไรใหม่ๆ เขาอาจจะนอนเล่นอยู่แล้วอยู่ดี คุณก็ เข้าไปฟัดอย่างเงี้ยค่ะ โดยไม่มีที่มาที่ไป อะไรแบบเนี้ย หรืออยู่ดีๆก็ ชวนเขาเล่นอะไรแปลกๆ เพราะว่าคุณเป็นคนขี้เบื่อแล้วก็ชอบทำอะไรใหม่ๆ บางคนอาจจะ อัดคลิปน้องแมวเต้นลง TikTok แบบที่จับมานั่งตักแล้วก็แบบเต้นๆนะคะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งน้องขัดขืนไม่ได้เลย น้องไม่สามารถขัดขืนได้ ถามว่าเขาโอเคไหม เขาก็โอเคนะ คือเขาก็ชอบนะคะที่คุณเล่นกับเขา แต่ว่าบางอย่างมันจะงงๆ บางอย่างมันจะแบบถูกบังคับ ให้ทำ แต่ว่าสุดท้ายแล้วคล้อยตามเฉย ดูแบบ งงๆ แต่ก็ enjoy enjoy ชอบชอบ แบบมามีพาเล่นอะไรเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่เขาค่อนข้างตามใจคุณเลยอะ โชรู้สึกว่ากองนี้น้องไม่ดื้ออะ เหมือนถ้าคุณ จับเขาแต่งตัว เขาก็จะอยู่นิ่งๆให้คุณแต่งตัวให้ อยู่นิ่งๆให้คุณ ตัดเล็บให้ ให้คุณอาบน้ำให้ เหมือนพาเขาทำอะไร เขาทำหมดเลย บางอย่างอาจจะไม่ได้อยากทำ ขนาดนั้น แต่ก็ไม่เหวี่ยง ไม่ดื้อ จำใจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูนิ่งๆ เห็นถึง น้องหมาน้องแมวที่นิ่งๆ ไม่ดื้อไม่ซน ให้ทำอะไรก็ทำ แต่ถ้าไม่ทำก็จะดีกว่า <laughs> แต่เหมือนถ้าถูกบังคับแล้วก็ทำไปให้มันจบๆ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ น้องเขา เด็กๆเขาชอบคุณมากเลยนะคะ ชอบคุณมาก เห็นคุณเป็นเพื่อนเล่นน่ะ ไม่ได้เห็นเป็นเจ้านายเจ้าของอะไรนะคะ แต่เห็นคุณเป็น เพื่อนเล่น แบบ เล่นด้วยกัน แกล้งกันอะไรแบบเนี้ยแต่ส่วนใหญ่แล้วคุณแกล้งเขามากกว่า เขาไม่ค่อยได้แกล้งคุณ แล้วก็ กินดีอยู่ดีเลยนะคะ กองนี้ก็เป็นอีกกองหนึ่งที่แบบเลี้ยงน้องดี กินอิ่มนอนหลับดูสิคะ โอ้โห กินอิ่มนอนหลับฝันดี ดูถูกเลี้ยงดูมาอย่างดี แล้วก็เด็กๆเด็กๆชอบมาก คือเขารู้สึกขอบคุณมากที่คุณดูแลเขา เขาดีขนาดนี้ค่ะ เห็นอะไรอีกนะ ไม่เห็นแล้วอะ พอน้องไม่ค่อยดื้ออะ รู้สึกถึงน้อง น้องไม่ค่อยดื้อ เชื่อฟัง คุณพาทำอะไรก็ทำตาม เหมือนคุณเป็นแบบ เป็นเพื่อนเล่น เป็นเพื่อนซีอย่างเงี้ยค่ะ น่ารักนะ เป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักจังเลย มาละ ตัวป่วน โอเคค่ะ เท่านี้ดีกว่า คิดว่าน่าจะโอเคแล้วค่ะ ตามหน้าไพ่ก็ดูครบแล้วล่ะ นะคะ ก็วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามา ดูนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ